มาฮอดแล้ว มาเยี่ยมพ่อเสี่ยวหมู่
พ่อเสี่ยวหมู่
พ่อเสี่ยวหมู่ใดฮะ อันนี้คือพ่อเสี่ยวรบเนาะ
แม่น
ผู้ใหญ่บ้านหมู่
ค่ะ 12 12
12 บ้านโคกกระบะกลาง เพิ่นประสบอุบัติเหตุเมื่อกี้นี่ วันที่ 26 27 นะ อยู่บ้านสว่างเนาะ ตำบลสว่าง ก็เลยเอาน้ำอบน้ำหอมน้ำมนต์มาให้เพิ่นกินแก้กระอักกระเอิกซี่โครงเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นกระแทกกับพวงมาลัยรถเพิ่น เอา บาดนี้ลงไปหาเพิ่นก่อน เพิ่นก็มาฮอด โอเคเนาะ ไป เจ๊ตุ้มไปนำกัน
สวัสดีค่ะพี่ๆ คะ วันนี้ตุ้มกับช่างมิตรพามาดูบรรยากาศนะคะ การผูกแขนเอิ้นขวัญเนาะ ของพ่อเสี่ยวรบมากับแม่เสี่ยวแตนนะคะ พอดีว่าเพิ่นเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ตำบลสว่างนะคะ ไปช่วยงานบ้านกำนันวุฒิ ขากลับมาโดนชนท้ายค่ะพี่ๆ ขา บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เจอน้ำมนต์ช่างมิตรเข้าไป แต่ละคนก็ตกอกตกใจนะคะ น้ำมนต์มาจากอุตรดิตถ์เนาะ ของฝากจากพี่นุนะคะ <laughs> จัดกันไปจ้า คนละยกสองยกนะคะ หลายคนถามว่าน้ำมนต์อีหลีบ่ น้ำมนต์ของแท้ค่ะ น้ำมนต์น้ำเมาน้ำม่วนนะคะ ผู้ใดที่ได้ชิมแล้วนะคะ รับรองว่าจะหายเจ็บหายไข้ หายเจ็บหายปวดแน่นอนจ้า เนี่ย ตุ้มก็ถามข่าวนะคะ ป้าเป็นยังไงบ้าง ป้าเพิ่นนั่งหลังนะคะ เพิ่นบอกว่าจังหวะที่ชนเนาะ เพิ่นเองก็ตกใจนะคะ กระแทกมาที่หน้าอกเลย เพิ่นบอก เนื่องจากว่าเขาชนท้ายนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่ยังไม่รู้คนเจ็บเนาะ เห็นแค่สภาพรถนี่คิดว่าคนเจ็บคงไม่รอดนะคะ แต่เดชะบุญค่ะพี่ๆ ขา รอดปลอดภัยไม่มีใครเจ็บอุบัติเหตุหนักนะคะ ก็ยังดีค่ะ เนี่ย ช่างมิตรก็มาแจกนะคะ ทีมผู้ใหญ่บ้าน ทีมผู้นำชุมชนทางตำบลไร่เนาะ ผู้ที่ถือแก้วนี้เป็นผู้ใหญ่พลภานะคะ เพิ่นบอกว่าใส่มาซิมเบิ่งดู <laughs> บ่ไว้ใจนะคะ บ่ไว้ใจช่างมิตร ส่วนคนเสื้อสีฟ้านะคะ เสื้อสีน้ำเงิน เสื้อกีฬาเป็นผู้ใหญ่คำมีเนาะ อันนี้เป็นพ่อฮักของช่างมิตรอยู่ที่บ้านหนองไฮนะคะ เนี่ย ก็แจกจ่ายย้ายป่วงกันไปค่ะพี่ๆ คะ น้ำมนต์ก็ต้องกินให้ทั่วถึงเนาะ บ่ซั้นมันสิบ่มีความขลังนะคะ นี่ก็ผูกแขนกัน เอิ้นขวัญรับขวัญกันนะคะ เกิดอุบัติเหตุแล้ว เคราะห์โศกก็ให้มันไปเนาะ ต่อไปนี้ก็ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ความสุขความเจริญให้ไหลมา เฮือนผู้ใหญ่รบนี่ถือว่าเพิ่นเป็นเคราะห์อีหลีค่ะพี่ๆ คะ เนื่องจากว่าเดือนที่แล้วลูกสะใภ้เพิ่นก็เอารถกระบะไปเกิดอุบัติเหตุ มาครั้งนี้พ่อปู่กับแม่ย่านะคะ เจออุบัติเหตุจากรถเก๋งเนาะ โอ้ ก็ไม่ได้ตั้งอกตั้งใจ เพิ่นจะยูเทิร์นค่ะพี่ๆ แล้วเขามาชนท้ายนะคะ เขาแซงกันมา เขาก็ไม่เห็นเนาะ อ่ะ มันก็คืออุบัติเหตุแวบเดียวค่ะ เอิ้นขวัญพ่อเสี่ยวรบมาเสร็จนะคะ ก็มาเอิ้นขวัญแม่เสี่ยวแตนอีก ขวัญให้มาอยู่กับเนื้อกับตัวเนาะ เจออุบัติเหตุมาก็ไม่ให้ตกอกตกใจนะคะ ขอให้หมดเคราะห์หมดโศกนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เหมือนกัน คือกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ <laughs> เนาะก็ประมาณนี้ค่ะคำว่าอุบัติเหตุมันคือแวบเดียวเองค่ะพี่ๆ ตุ้มเคยเจอชนท้ายมาเหมือนกัน จังหวะที่เราจอดอยู่ริมถนนนะคะ รถไม่ได้เคลื่อนเลยดีที่ตุ้มยังดึงเบรกมือไว้นะคะ ไม่งั้นละโอ้ยน่าจะถลายลงคลองไปแล้วล่ะค่ะ อันนั้นเป็นมอไซค์นะคะ แล้วช่างมิตรก็มาผูกแขนเอิ้นขวัญป้ามาด้วยนะคะ อันนี้เป็นป้าที่ช่างมิตรเพิ่งเคารพนี่แหละ มาทีไรเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ อาหารการกินไม่ต้องห่วงนะคะ แกยังตกใจอยู่เลยค่ะพี่ๆ เนื่องจากว่าแกไม่ค่อยจะเป็นคนที่ได้เดินทางบ่อยนะคะ นานๆแกจะไปที วันนั้นน่ะเป็นงานบ้านแม่เสี่ยวนกนะคะ คนเสื้อสีแดงนี่แหละเพิ่นก็ไปช่วยงานเนาะ แต่มันคืออุบัติเหตุนะคะ ทุกคนก็ไม่ได้ตั้งใจ เอาเป็นว่าผูกแขนเอิ้นขวัญกันแล้วก็มาคึกคื้นตามประสาไทบ้านเฮานะคะ ไม่ดราม่านะคะ พี่ๆ อีสานบ้านฮักก็จะประมาณนี้แหละจ้า อาจสิมียกแก้วยกขวดกันแหน่เนาะ ก็ให้อภัยกันแหน่เด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับไทพังโคนอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ พี่ๆ ขา ส่งกำลังใจให้กับทุกบ้านเนาะ วันนี้มาเอิ้นขวัญทั้งพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวนะคะ แล้วก็ป้าด้วย ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ จะประมาณนี้เลยค่ะ อีสานบ้านเฮาอย่าไปคิดหยังหลายค่ะ พี่ๆ ขา